สวัสดีครับท่านผู้ชมหายไปนานนะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าจากเหล่าทบนะครับ มี อาหารกระป๋องพลาธิการนะครับ ทำให้นึกถึงอดีตเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว นะครับ อาหารกระป๋องพลาธิการนะครับทบนะครับ เป็นเนื้อกระป๋องเทียมพริกไทยนะครับ ก็คือมันตาหนุ่ม .com เคยเป็นทหารมาก่อนนะครับ ก็ไอตัวนี้แหละที่ทำให้สามารถดำรงชีพอยู่ได้เมื่อก่อนนะครับ ให้อยู่รอดมา 2 ปีนะครับ แต่สมัยก่อนมันจะไม่มีฝาแบบนี้นะ มันต้องใช้ มีดในการเปิดปิดนะครับ แต่ตอนนี้มันรุ่นใหม่ละนะครับ สะดวกนะ เดี๋ยวจะมาลองชิมให้ดูวันนี้ รสชาติมันยังเหมือนเดิมไหม นะครับ ถ้าซื้อหาซื้อตามร้านตามงานกาชาดก็อยู่ประมาณ เกือบ100 บาทเหมือนกันนะ กระป๋องหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะมันเป็นของหายากเหมือนกัน นะพอดีมีผู้ใหญ่ใจดีเขาฝากมาให้นะครับ2กระป๋องนะครับ ก็เป็น เขาบอกเผื่อจะระลึกถึงความหลังมั่งนะครับ ก็เลยเดี๋ยวมาลองกินให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปเก็บผักก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้สุกด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเก็บผักข้างบ้านก่อนนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเก็บผักข้างบ้านก่อนนะครับ ก็จะมีพวกพริกนะครับ พริกสดนะครับ ที่เก็บ ไว้ที่ปลูกไว้นะครับ พริกสดที่เก็บปลูกไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวยอดมันดีกว่าเอายอดมันไปกินกับ เป็นเครื่องเคียงหน่อย นะนี่ นะครับ ไว้กินเป็นเครื่องเคียง นะครับ นี่นะครับ เครื่องเคียงของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะ มาดูกันว่า นะครับ ลักษณะของเนื้อที่อยู่ข้างในเป็นไงนะครับ นี่เขาบอกว่าหมดอายุ เดือนพฤศจิกาเดือนนี้นะครับ ก็เลยเดือนหน้า เดือนพฤศจิกาเดือนหน้า นี่ หน้าตา นะครับ หน้าตาของเจ้าเนื้อที่อยู่ข้างในยังมีไขอยู่เลยนะครับ กินสดๆถ้าข้าวสวยร้อนๆก็สามารถกินสดๆได้เลย นะ ยังมีไขอยู่เลย นะ เดี๋ยวผมต้องไปทำให้สุกก่อนไปเดี๋ยวไปทำให้สุกกัน นะครับ ใช้ไมโครเวฟนะครับ ความร้อนก็ไม่ต้องสูงมากนะครับ พอประมาณ นะครับ นี่สุกแล้วนะครับ กลิ่นหอมอบอวลเลย เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทานกัน เรียบร้อยนะครับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เครื่องเคียงนะครับ มีพริก นะครับ มีมะระขี้นก นี่นะครับ ลักษณะของเจ้าเนื้อที่พูดถึงนะครับ เนื้อกระเทียมพริกไทย ของพลาธิการนะครับ มันเป็นน่าจะเป็นเนื้อโคขุนแหละ ดูลักษณะแล้วนะครับ กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอม เวลา สดๆหนึ่งชิ้นให้ชิมให้ดูก่อน นี่ นี่นะครับเนื้อสดๆเนื้อกระเทียมพริกไทยนะครับไมโครเวฟอุ่นมาเรียบร้อยนะครับไม่เป็นไขละ รสชาติยังเหมือนเดิมนะครับกลิ่นต่างๆเหมือนเดิมเหมือน20 ปีที่แล้วที่เคยรับประทาน ต้องกินกับข้าวสวย นะครับกินกับข้าวสวย นี่นะครับ ต้องมีพริก เครื่องเคียงนะครับไม่งั้นจะเลี่ยนนะครับ ถ้าอยู่ตามป่าตามเขาก็เก็บผัก นะครับตามธรรมชาติ น้ำซุปก็จะอร่อย แต่ก็เด็ดนะครับ ข้าวสวยร้อนๆ พริกเก็บมาสดๆจากต้นเมื่อกี้ไม่ต้องล้างนะครับเพราะว่าไม่มีสารพิษเลย มาละ สุดยอด อร่อยเหมือนเดิมนะครับ ใครไม่เคยชิมดูก็หาซื้อตามงานกาชาดนะครับมีขาย นะครับหรือไม่ก็ ในพวกร้าน ช้อปปิ้งออนไลน์พวก Lazada Shopee มีนะครับ แต่ต้องดูให้ดีนะครับมันจะมีของ พลาธิการแล้วก็มีของพม่า นะครับเนื้อของป่องของพม่าแต่ผมยังไม่เคยลองของพม่าเดี๋ยวจะ ลองสั่งมาชิมดูเหมือนกันนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าอร่อยครับมากินกันต่อให้เสร็จนะครับ
นี่นะครับ สุดยอดจริงๆ กินน้ำซุปไปด้วยนะครับ
น้ำซุปนะครับถ้าเป็นทหารนี่หิวหิวนะ คลุกข้าวเข้าไปนะอร่อยมากนะครับจะบอกให้นะครับ ขออนุญาตรับประทานนะครับก็ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องตาหนุ่ม .com ด้วยนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่ม ลงคลิปบ่อยๆขึ้นนะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ อร่อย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 เนี่ยนะฮะ ติดตั้งต้นแม่งเลย ต้องมีเครื่องเคียงครับถ้าไม่มีเครื่องเคียงคือเลี่ยนบอกตรง นะ ก็เป็นอีกหนึ่งรสชาติของชีวิต คลิปนี้สวัสดีครับ เป็นไงบ้างรสชาติ เป็นไงเงินน่ะมองพ่อดิ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
อย่า